จริงๆเรื่องแปลกมีทุกประเทศนะครับคุณปิยวรรณแต่จีนเนี่ยมีเยอะจริงๆ
ใช่แล้ว
ไปดูกรณีของสื่อจีนนำเสนอผู้ชายขอผู้หญิงแต่งงานมันก็ดูเป็นเรื่องที่ดีครับแล้วก็น่ายินดีกับทั้งคู่แต่จะเกิดอะไรขึ้นถ้าผู้หญิงอยากจะพิสูจน์รักแท้ด้วยการให้ผู้ชายเนี่ยกระโดดลงแม่น้ำซะเลยแล้วมันไหลแรงด้วยคุณปิยวรรณ
ใช่แล้วค่ะ อันนี้เป็นเรื่องที่หลาย ๆ คนให้ความสนใจมากเลยทีเดียวนะคะ ถูกเปิดเผยโดย website โซหู เขาบอกว่ามีมีคลิปคลิปหนึ่งนะคะที่หลาย ๆ คนเข้าไปดูเยอะเลยทีเดียวค่ะ เป็นคลิปที่หนุ่มจีนคนหนึ่งไม่ได้รับการเปิดเผยชื่อตามภาพเลยคุณผู้ชม เขากำลังคุกเข่าขอแฟนสาวแต่งงานบนสะพานแห่งหนึ่ง ริมแม่น้ำในเทศบาลนครฉงชิ่งค่ะ อยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีน ตามภาพนะคะนี่คือคุกเข่าเลยคนจีนเขาบอกว่ากุ้ยตี้ฉิวหุนเป็นสิ่งที่สาวๆจีนหลายคนใฝ่ฝันก็คือการคุกเข่าขอแต่งงานนี่แหละคุณมนชัย
นี่นะครับ ฮะ คือคนคุกเข่าแต่งงานก็หรูแล้วนะครับแต่คุณผู้ชมดูครับผู้หญิงก็ให้โจทย์แบบนี้คนรอบข้างก็ปรบมือยุนะครับเหมือนประมาณว่าโดดเลยโดดเลยสุดท้ายดูนี่นะฮะ
อืม
ทิ้งดอกไม้ไป
ทิ้งดอกไม้ไปมีจังหวัดหนึ่งจะเห็นชัดเจนนะคะแล้วก็ตัดสินใจถอดรองเท้ากระโดดลงไปในน้ำ
อ่า แล้วนี้ฮะนี่ฮะ กระโดดลงไปเลย
มองเผินๆแม่น้ำสายนี้ก็ดูเหมือนจะลึกเหมือนกันนะคะต้องบอกว่าหนุ่มคนนี้ใจถึงเลยค่ะที่ในที่สุดเขาตัดสินใจกระโดดจากสะพานลงไปในแม่น้ำที่เชี่ยวกรากตามคำท้าของว่าที่เจ้าสาวของเขาที่บอกว่าถ้ารักจริงๆถ้าอยากให้ตอบตกลงแต่งงานเนี่ยแน่จริงกระโดดลงไปพิสูจน์ให้เห็นหน่อยแล้วกระโดดจริงๆ
ครับ ก็มีคนถ่ายคลิปไว้นะครับนี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ต้องขอร้องว่าอย่าทำตามกันเลยจริงๆมีผู้ชายมาคุกเข่าขอร้องแต่งงานต่อหน้าต่อตาเนี่ยก็ยิ่งใหญ่มากแล้วนะครับ
อืม ใช่แล้วค่ะ
เกิดล้มหายตายจากขึ้นมาไม่คุ้มนะ
นั่นแหละสิคะ